รู้สึกว่าตัวเองพักผ่อนน้อย ช่วงนี้นอนดึกเจอแสงนู่นแสงนี้แสงนั่นเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็เขาเรียกว่ารอยลึกรอยตื้นรอยอะไรก็ตามอยู่บนใบหน้าหรือว่าคนที่ชอบนอนตะแคงหน้ามันก็จะยับง่ายสิ่งนี้จะช่วยคุณได้นะคะไม่ว่าจะเป็นใต้ตาร่องแก้มหรือว่าขมวดคิ้วหรือว่าริ้วรอยเล็กๆตรงไหนก็ตามได้หมดเลย
อ่ะขอท่าทาหน่อยสิ
ทาน อาทายังไงคะ
ได้เลยฮะ คุณเส้นมันง่ายมากค่ะ
ยังไงลูก
ตรงนี้มันมีคลิกเนาะ
มันต้องบีบออกมาปะ
มีคลิกปั๊บหมุนปั๊บเปิด
เหมือนเข็มกรีดยางอย่างเงี้ย
ปั๊บปั๊บ
ฝา แล้วก็บีบได้เป็นเข็มฉีดยาเลย
แล้วก็โซะเลยเหรอ
อ๋อแล้วก็ทา
อันนี้อันใหม่นะ
แล้วมันก็ปาดไปเลย
อ่า
อันใหม่นะ
อ๋อ
ขวาทีนึงก่อน
ขวาที่นึงก่อนเออนี่ไงออกมาแล้วโอ้โห
อ้าวแล้วเราก็ต้องใช้นิ้ว
ใช้มืออยู่ดี
ใช้มืออยู่ดีใช่ไหม
จริงๆใช้อันนี้ได้เลยค่ะ เพราะหัวเป็นซิลิโคน
อ๋อ
อ๋อใช้นั้นได้เลย
ใช่ ไม่แต่มันดีจริง
ก็คือมีรอยตรงไหนจี้เลย
ใช่แล้วก็เขาจะกำหนดปริมาณมาให้แล้วว่าหนึ่งที่ต่อกี่หยด
อืม อ๋อ
ก็คือหนึ่งหยดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ
อ๋อกดหนึ่งครั้งแล้วมันก็
อ
แค่นั้นเลย
ใช่ใช่
ก็โซะ
โอเค ทาครีมมือสวย
โตมาทามือโซแล้วตอนเนี้ย
เออใช่ ปึ้ง
นี่ตึงเลย
เออ
ก็ยังพรีเซนเตอร์ตัวที่สองแล้วของปีนี้
ครับ
ยังฮอตอยู่เปิดปีมาก็ยังปัง
ก็ขอบคุณแหละค่ะคุณลูกค้าที่เขายังแบบว่าเอ็นดูเรา
เอามองตรงสิ
เพราะว่าได้ค่ะขอโทษค่ะขอตรงๆให้แล้วค่ะ
เออ เธออย่าเอียงสิเออเธอมองตรงสิ
เออ ความฮอตนี้เนาะ
เอาพูดต่อ
เออ
ค่ะเรื่อยๆไปเรื่อยๆลูกค้าเอ็นดูแหละค่ะ
มันมายังไงปีนี้
เห็นว่าเราแบบตั้งใจทำงานทำงานแล้วก็เต็มที่อะไรเงี้ยขายของเต็มที่ ฮะ
อยากได้กี่ตัว
กี่ตัวก็ได้จริงๆยังเหลืออีกเยอะเลยบนร่างกาย ตรงนี้ ตรงนั้น
ตรงนี้
ตรงนู้น
เออหัวใจว่างไหมล่ะ
หัวใจ จริงๆก็โรงพยาบาลเข้าได้นะคะ เรื่องหัวใจ
ดูแลหัวใจ
เอานึกว่าอเล็กเป็นเจ้าของอยู่คนเดียว
อะไรเขาเป็นเจ้าของแต่เขาก็ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้าง
อ๋อ
ต้องให้โรงพยาบาลช่วยดูแล
อ๋อ เลิศว่ะ
วาเลนไทน์ปีนี้เป็นไงคะ
ค่ะ happy ดีค่ะก็
เอาดอกไม้ช่อโต
ผลัดกันให้ดอกไม้คนละช่อ
แค่นั้นเองเหรอ
แค่นั้น เลยจ๋า ไม่ก็ง่ายๆ simple simple แบบว่าเจอการกินข้าวให้ดอกไม้แลกของขวัญแค่นั้นพอ
แล้วบรรยากาศพาไปไหมครับดินเนอร์ร้านอาหารริมน้
แต่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเรา
เขาอยู่ริมน้ำค่ะแต่ไม่เห็นน้ำ <laughs> เพราะของเราอยู่ในร้าน
ำอ้าวเหรอ
ใช่ว่าไงนะแม่
แต่เหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้เราบอกว่าไม่ได้อยากได้ดอกไม้
แต่อยากได้เป็นแหวน
อืม
ไว้
ไม่เป็นไรซื้อเองได้อย่าเพิ่งซื้อให้
เออ แล้วแหวนแพ้เสียในหัวไหมครับ
อะไรนะคะ
แหวนแพ้เสียในหัวไหม
หมายถึงพี่เล็กแพ้ไหมอะหรือว่า
เราจะได้เป็นแหวน
แพ้ ซื้อแล้ว
<laughs>
อยากได้อะไรก็ต้องทำซื้อเองค่ะเราต้องไม่ไปพึ่งพาใครนะคะ
เออ
เออ
เอาแล้วชีไม่ซื้อให้หรอ
ไม่แค่ดอกไม้ก็พอแล้วไม่ต้องอะไรเยอะแยะแล้ว
อืม เออ
แต่ทุกวันพิเศษแบบคนก็จะตั้งตารอแบบว่าจะต้องมี
คู่เรา
อะไรแบบเซอร์ไพรส์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
คู่โบกับคู่อเล็ก
โอ้หนูว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาเลยด้วยค่ะเพราะช่วงนี้ก็ทำงานทุกวันอย่างเงี้ย I love my job เอางานมาอีกเลยอย่างเงี้ยก็คือ
เราก็ไม่ได้คาดหวังใช่ไหมว่าต้องมาใหญ่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็บอกเขานะว่า ถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะไม่คุกเข่านะ
เออ
ไม่อยากให้คุกเข่า
หรอเรากลัววันวาเลนไทน์กลัวเขาคุกเข่า
หนูก็แซวเขาตลอดว่าพี่ทำอะไรอ่ะจะคุกเข่าปะเนี่ย
ว้า
เขาพี่รองเท้าเชือกรองเท้าหลุด
เออ
แบบนักข่าวจะแบบพาดหัวรอแล้วไงก็กะว่าเอาภาพประกอบอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย
โอ้รอไปเถอะพี่
เอ้าทำไมดูหมดอะไรขนาดนั้น
อีกนาน
อย่างนี้เลยเหรอ
น่ะเออเสียงอ่ะ
อีกนานหนูก็บอกพี่เล็กแล้วว่าอีกนานอีกนานเรา
เออ อย่าอีกนานสิ
หลายๆคนเขาลุ้นว่าคู่เราแบบเทศกาลอาจจะมีข่าวดีอะไรอย่างนี้
เออ
โอ้
สักรอบหนึ่ง
เออ
ยัง
อะไรอย่างงั้น
เนี่ยวันเนี้ย
ทำไมเราถึงมองว่ายาก
วันนี้วันตรุษจีน
โอ้กาจะบู
ทำไมเราถึงมองว่ายากครับพี่โบ
ยากโบเพิ่งยังไม่30เลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าถ้า29อ่ะในวัยโบที่แบบโบทำงานอยู่เยอะมากๆอะไรเงี้ยมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะไปทุ่มเทกับแบบ
อืม
งานหนึ่งงานที่ต้องเสียทรัพย์สินไปเยอะมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าทำงานเก็บตังค์ไปก่อนเพื่ออนาคตของพวกเรา
เออ อ่าอืมแล้ว
เออหมายถึงว่าทั้งจัดงานแต่งงานแล้วเสียเงินเยอะเหรอบู
อุ้ยแต่งานแต่งเสียเยอะนะพี่
เออ
ทุกคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นพี่คนไหนก็คือเขาก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เสียตังค์เยอะมากๆเงี้ยทั้ง organize ทั้งตากล้อง
เออ
ทั้งเสื้อผ้าทั้งโรงแรมทั้งอาหาร
เออ
makeup หน้าผมคือทุกอย่างมันแพงไปหมดเลยตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า
เอาอย่างเงี้ย
เราก็เก็บตังค์เพื่อความสุขในอนาคตจริงๆแหละนะตอนนี้
แสดงว่าเราก็คำนวณไปแล้ว
ความสุขในอนาคต
คำนวณค่ะต้องคำนวณ
คือยังไง คือก็เก็บตังค์เพื่อเดี๋ยวก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี
ก็ไม่รู้อ่ะว่าจะได้แต่งหรือเปล่า
อ้าว
รอดูไปก่อน
มันจะต้องใช้
อ่า
นั่นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ก็ตอนนี้ก็รักคนนี้แหละ
เออ
อ่า
ถ้างานแต่งเราต้องใช้เงินกี่บาทเราได้เตรียมมันมา
เออ
เออภาพงานแต่งเราเป็นยังไง
เออ
แสนล้าน8 ล้าน11 ล้าน
<laughs> แขกกี่คน
มาถึงหัวแขกที่มา
<laughs> หัวล้านเหรอ
เพราะว่ากว่าจะได้แต่งก็น่าจะร่วงกันหมดแล้ว
เออ
น่าจะนานอยู่ น่าจะมังเลยเหรอแม่
แล้วก็น่าคิดนะ
ให้ organize เป็นฟุตบอล
จริงๆโบกดดันไหมครับเจอกี่ครั้งกี่ครั้งเรื่องแต่งเรื่องแต่งถามเรื่องเนี้ย
ไม่กดดันพี่หนูสนุกเวลาคุยกับพวกพี่อ่ะ
ตลอดเลย
มีอะไรที่ถามมาได้เองสนุกมากชอบ
พี่โบขออนุญาตถามพี่โบคิดยังไงกับประเด็นนี้ที่แบบว่าหลายคนแบบมีมุมมองเรื่องการอยู่ก่อนแต่ง
ค่ะ
แต่หลายๆคู่เขาอยู่แบบอยู่ก่อนแต่ง เริ่มใช้ชีวิต
เอาจริงๆเรื่องนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะมันขึ้นอยู่กับความสบายใจของแต่ละคู่แต่ละคนเพราะว่าในมุมโบอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะหัวโบราณก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่ได้แน่
อยู่ก่อนแต่งมันเป็นคนต้องเป็นคนไม่ดีแน่เลยต้องเป็นแบบนี้ ได้เรียนรู้กันยิ่งดี
อืม
เขาได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาเป็นคนที่รักกันทั้งคู่อย่างเงี้ยถ้าได้อยู่ด้วยกันอ่ะมันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากอยู่แล้วหรือว่า ดีกว่าไม่ได้เรียนรู้เลย
อืม
เหมือนทำไมเราถึงต้องไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้มาอยู่ด้วยกันใช่เราก็เลยต้องพาตัวเองไปเรียนรู้กันและกันว่าพอถึงจุดที่ลำบากพอถึงจุดที่มันแบบ
มีความสุข
มีความสุขมากๆหงุดหงิดกันมากๆมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ณจุดนี้หนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะท้องก่อนแต่งหรือว่าจะอยู่ก่อนแต่งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ ถ้ามันเกิดขึ้นจากความรักมันดีหมด
อ่า
แล้วคุณอเล็กผ่านหรือยังคะ step แต่ละ step ที่ผ่านมา
เป็น challenge ทุกปี
เออ
ใช่เราต้องเรียนรู้กันตลอดเวลาแหละว่าสิ่งนี้ใครชอบสิ่งนั้นเพราะว่าทุกปีทุกคนมีความคิดเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
คิดว่าปีนี้เขาเราต้องเรียนรู้เขามุมไหนบ้างคุณอเล็ก
มุมสูง
โอ้
มุมอะไรนะฮะ
หนูไม่รู้ตอบมุมไหนจริงๆเลยตอบมุมสูงไปก่อน
เออ เออ
เออ
แนว
ครับ
อันนี้ยังต้องปรับกันอยู่ไหมครับ
ปรับเรื่อยๆค่ะแล้ว
บุคลิก
ครับ
ค่อยๆปรับกันไปมันก็ ถ้าตามที่พี่ค่ะมุมไหนที่จะเรียนรู้มากที่สุด
เออ
อืม หนูว่าน่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตด้านการนอนหลับค่ะ
อืม
หนูว่าน่าต้องเรียนรู้กันมากที่สุดเพราะว่า พี่เล็กอ่ะชอบอากาศเย็น
เออ
อ่า
โบไม่ชอบอากาศเย็น
อ๋อ
เวลาอยู่ในห้องนอนเงี้ยหรือว่าอยู่ในห้องรับแขกอะไรก็ตามอ่ะพี่เล็กต้องแบบแอร์เย็นหนูแบบ ถ้าสมมติแต่งงานกันไปแล้วแบบนอนด้วยกันจริงๆหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆเงี้ย
เออ
เราจะเลือกทำยังไงอะพี่ต้องแยกกันนอนหรอหรือยังไงใช่ต้องพยายาม
เออหา ต้องหาตรงกลางเนี่ยเหรอ
กลาง
คุยกันว่าตรงกลางคืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
หนูต้องห่มผ้าเยอะๆหรอ
เออ
เออ
หรือว่า
เขาต้องลดแอร์ลง
หนูต้องลดแอร์ลงหรืออะไรยังไงตอนกินข้าว
เออ
อันนี้ปัญหานี้แหละ
หนูไม่อยากกินแบบว่าเปิดแอร์อะพี่
เออ
เออ
อยากเปิดแอร์ใช่ไหมยังไงมันเป็นแบบปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าสภาพอากาศของการใช้ชีวิตด้วยกันแล้วแหละ
เออ เออ
เรื่องการนอนเนาะ
เรื่องการนอน
ไม่ใช่แค่การนอนอย่างเดียวพี่การอยู่ในบ้านน่ะ
เรื่องอากาศ เออ
การอยู่ในบ้านน่ะพี่เล็กเป็นคนชอบเปิดแอร์
เออ
หนูไม่ชอบเปิดแอร์
อ่า
เขาเปิดแอร์เท่าไหร่
เออครับคำว่าเปิดแอร์เย็นขนาดไหน
พี่เล็กเปิดประมาณแบบ18 19อะไร
ระดับอเล็ก 18
ทำไมเขาเป็นคนขี้ร้อนขนาดนั้นเหรอ
ผู้ชายออกกำลังกาย
บอกว่าเขาถอดเสื้อทีหลังไม่ต้องเปิดแอร์
เออ
เออเนาะ
ง่ายกว่าง่ายกว่า
เออ
น่าสนใจ
แล้วตอนนี้หาจุดตรงกลางกันยังไงครับ
ยังหาไม่ได้ค่ะ
หาไม่ได้
หรอ
ฟันคน
ก็เลยถ้าเวลาไปต่างประเทศก็จะพยายามเรียนรู้แหละว่าอ๋อถ้าประมาณนี้น่าจะทนได้อันนี้จะทนได้ไหมอะไร
ก็ เออ
แล้วแต่รอบถ้าเราบอกว่าพี่มันเริ่มหนาวแล้วนะอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แล้วนะเราก็ต้องคุยกัน
อ่า
โตๆกันแล้วด้วย
มีงอนมีแบบมีงอนจุกจิกอะไรกันไหม
มีเป็นปกติค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องงอนกัน
แต่มันไม่ค่อยมีข่าวว่าโบกับอเล็กงอนกันเลย
เออ
ไม่ค่อยมีข่าวออกมาเลย
มันง้อทัน
ง้อก่อนที่จะออกข่าว
เหรอ
ง้อก่อนออกข่าว
ตัดไฟก่อน
กำลังจะแบบเอ้ย unfollow ดีกว่าอ่ะดีกันละ
อ๋อ
มันมีมุมจะ
follow ด้วยเหรอ
ว่าจะแบบโพสหน่อยละ
unfollow ด้วยเหรอ
อ่า
ดีกันก่อน
อ๋อ
มันเคยมีถึงจะไป unfollow กันด้วยเหรอ
มันเป็นเรื่องความรักแหละพี่มันถึง
โอ้
อ๋อ
จุดที่แบบ ไม่อยาก follow เท่าเรา
โห
ส่วนใหญ่ใครง้อก่อน
ตึ๊บอ่ะดีกันก่อน
อ่ะ อ๋อ
อันนี้แสดง
เรื่องจริง
มันจบภายในกี่นาที
เจ๊เขาด่าหนู
มันจบภายในกี่นาทีรู้
ก็ไม่จริงๆก็วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะว่า เวลาถ้าสมมุติว่า ใครก็ตามที่ผิดอ่ะผู้หญิงนะต้องไปนั่งคิดก่อนนะพี่ว่า โอเคเราต้อง control อารมณ์ตัวเองเราต้องใจเย็นลงนะเราต้องแบบ
เออ เออ
ณตอนนี้เขาจะเข้าใกล้เราไม่ได้นะอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งมายุ่งนะอย่าเพิ่งโทรมาไม่อยากได้ยินเสียงอะไรเงี้ย
อ่า อ่าก็จะรู้
ก็พอเคลียร์ตัวเองเสร็จก็ค่อยกลับมาคุยกันดีๆยังไง
นี่ไงเทคนิคสอนหญิง
อ่า
คะเจ๊
ก็จะรู้วิธีการใช่ไหมแบบว่าเออต้องง้ออะไรเงี้ย
เออ
ใช่คือถ้า ผู้หญิงอะจริงๆอะมันก็มีทุกบางครั้งแหละที่มันผิดใช่ปะแต่มันจะไม่ยอม
อ่าถูกเสมอ
ผู้หญิงอะ
ห้ามยอม
เธอต้องขอโทษเราก่อน
เออ
อะไรอย่างงี้จะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายก็คือ
ยอม
ตั้งสติใจเย็นทั้งคู่ก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
อ่า
แค่นั้นละ
นี่แหละจบ
ปลายปีแต่งเลย
ฮะ
<laughs> มาก
โอ้ยจะรีบจังเลย
ผู้หญิงสวยสะพรั่งที่เหมาะกับการแต่งงานอายุเท่าไหร่
พูดยากจังเลยอะ
เอากินได้
ถ้าแบบว่าจริงๆ30ต้นๆก็สวยขึ้นเยอะหลายคนค่ะ
ปีเดียว
สวยสะพรั่ง
แค่อีกปีเดียวเองอะสิ
30 ต้นๆเนี่ย
ไม่ แต่ไม่ใช่หนู
อ๋อ
หนูสวยตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะหนูใช้ Olay OverNight Wrinkle Concentrate
เออ
ยังไงเจ๊
ดราม่าผอมลงอีกแล้ว
มันเป็นดราม่าด้วยเหรอ
อ้าวมาจากไหนเนี่ยดราม่าหมอม
ดราม่าอะไรกันวะเรื่องน้ำหนัก
เออ
นี่มันยุคสมัยไหนแล้วลูก
เออ
จะผอมจะอ้วนเนาะ
เออ
จะผอมจะอ้วนมันก็อยู่ที่ปากเรานี่แหละ
เออ
จริง
เออ
ครับ
ช่วงนี้กินน้อยเหรอเขาถึงว่าเขาโบผอม
ก็กินน้อยลงแล้วก็
เออ
อ่า
มี
ตัวช่วยเนาะ
อะไรช่วย
มีคนมาช่วยด้วยอะไรเงี้ย
เออ
เทรนเนอร์
เดี๋ยวรอให้เขาเปิดตัวก่อนเลยจะ
อ๋อ
ตุ้มได้เลย
อ๋อ
เพราะช่วงนี้แบบอะไรก็ไม่ได้ชวนกินเพราะอะไรก็ต้องฟิตหุ่นถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่เล็กเขาก็กินน้อยลงแต่ว่าเขากินโปรตีนเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า
พรีเซนเตอร์ใหม่ ที่บ้านโยนใหม่
เราอะ เน้นอร่อย แต่อาจจะไม่ได้แบบว่า ในมื้อนึงกินเยอะมากแค่รู้ว่าพอมี
เออ
รายงานเลย
พี่โบอยากบอกอะไรกับอยากบอกอะไรกับคนที่บอกว่าฉันอ้วนก็ว่าฉันฉันผอมก็ว่าฉัน
ฉันจะเป็นยังไงของฉัน
มึงเป็นเอามาก ไอ้พวกคนคอมเมนต์น่ะพวกมึงเป็นเอามาก
ยืน
แต่ว่า
ดูโปรไฟล์ด้วยค่ะ
โบพอใจในหุ่นตอนนี้ไหม
หนูพอใจทุกช่วงเลยไม่ว่าหนูจะอ้วนจะผอมสุดท้ายเราก็ทำงานหาเงินเท่ากัน นะ ไปว่าคนอื่นเลย ก่อนว่าคนอื่นย้อนดูตัวตนก่อน
เออ
บอกใครวะ
โกรธแล้วโกรธแล้วใคร
เออ
พี่โบปะเนี่ย
อู้ไม่ใช่โบ
ใครอ่ะ
อะไรไม่รู้
ไปแล้ว
เออ
ไม่เหมือนน้องแงเลยอ่ะ
ยังมี